ใครจูงใครอ๋อ พ่อเมลนะครับพ่อเปียวพ่อเมลมาจูงเคนายเก่งนะครับ อืม หมกอ้วน มีแขกมาหามีแขกมาหา มีแขกมาหานะครับ โดนกระแทกเข้าไปนี่กับรถสิบล้อชนนะทุกคนนี่เป็นบรรดา handler นะครับ handler ใหม่กับ น้องๆของเขาลูกๆเขา ลูกอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกผมหรอกอันนี้ลูกบุญธรรมนะครับลูกบุญธรรม ใครจูงใครหมาจูงผมนะทุกคน โอ้เวียนหัววะเมียว นี่นี่นี่เจอโจทย์นะเจอโจทย์อ้วนเปิดไหม เปิดหน่อยดิ เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเปิดอืมทำเป็นเมินแหมไอ้ที่อยู่ไอ้ สตงนะมึงได้ข่าวว่าจ้าบได้ข่าวว่าแจ๋วได้ข่าวว่าสด นะ อย่างนี้ไม่เอาทุ วันปวดหลังว่ะ โอ้ เออหยุดสักที ใช่ไหมลูก น้องเมลลูก น้องเมลลูก น้องเมลลูกรักลูกรักของพ่อ นั่ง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 ลูกนั่งเออเก่งมากลูก พ่อเองไม่อยู่นะพ่อจะดูแลเองอย่างดีนะ เหมือนลูกแท้ๆเลย